ตัวถังเก่าเดิมมากใช่
ดูเนื้อเหมือนวัดห้วยจระเข้เหมือนปู่จันทร์บ้านยางไหม
ใช่
ปู่ใจว่าเสด็จแท้ๆดูยังไง จะไปยากอะไรอะ เนื้อเมกะพัดนี่ เห็นไหม
ว้าวว้าวว้าว
บัวนี่เด้ง เผลอๆสังคติติดด้วย สังคติติดชัดด้วย
ปิดปูสุก60,000รักอาจารย์สุดๆพี่ป้อม number 9
อ่ะในมือเนี้ย เอา 16,000
เอา 16,000ครับ
ในมือนี้ 16,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใส่ไข่ปลาก่อน เนี่ยผมนั่งขำในใจเลยนะ พอพูดถึงพระชุดเหมาอะก็ยังต้องคิดถึงพี่ทวีเสมอพี่ฉัตรพลพี่ทวี หรือพี่ๆหลายๆท่าน 16,000 บาทใครอยากเห็นกดโอเคมา
ใครอยากเห็นกดโอเคมา ชุดนี้ไม่ธรรมดาแน่พี่ณรงค์ศักดิ์
โอ้อ้าว
โอ้พี่อนิจจังทุกขังอนัตตา
อันนี้เป็นพระเครื่อง ของหลวงพ่ออะไรครับ
ได้เปิดไหมครับปูบุญ
อันนี้คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ปูบุญ
พิมพ์สะดุ้งกลับด้วย นะปกติปางชนะมารมือจะอยู่ฝั่งนี้ มือสมาธิจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์สะดุ้งกลับ เนื้อหลวงปู่บุญเข้าใจง่ายไหมครับ
สะดุ้งกลับนิยม ปูบุญสะดุ้งกลับครับ
ได้ครับพี่พรน้ำเพชร นี่หลวงปู่บุญนี่สะดุ้งกลับ โอ้โห
ราคามาครับ
ก็นะครับถ้าหลวงปู่บุญน่ะพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ฐานสูงและอยู่ในซุ้ม และเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับ ผมถามว่าพระเครื่องหลวงปู่บุญน่ะ ถ้าแขวนแล้วไม่ดีจริงอ่ะ เจ้าสัวจะองค์เป็นล้านเหรอบ่งยาจินดามณีจะองค์เป็นล้านเหรอครับ นาทีเดียว
มานะครับเปิดแรก 5,000 บาท อยู่ที่ 5,000 บาทครับเปิดแรกมาที่ 8,000 บาท
นี่แหละครับคือ นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วเป็นพิมพ์นะสะดุ้งกลับด้วย
มาที่ 9,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ มา 10,000 บาทแล้วเจ้าสัวท่านองค์เป็นล้าน ราคาสุดท้ายมาที่ 12,000 บาทนะครับ
พระปู่บุญ แล้วพิมพ์สะดุ้งกลับนี่ signature กันเท่าไหร่นะ
มา 12,500
เท่าไหร่นะ
ได้
12,500พระหลวงปู่บุญ แล้วพิมพ์สะดุ้งกลับ
อยู่ที่ 10,000
อันนี้มีในหนังสือด้วย
ใช่ โอ้โหเจ้าสัวเป็นล้านใช่ครับมาที่ 13,000 บาทครับราคาสุดท้าย
หมื่นกว่าบาทนี่ยังซื้อเจ้าสัวสองไม่ได้ยังซื้อปู่เพิ่มไม่ได้เลย
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ มานะนะครับ 13,000 บาทถ้วน ปิดไปคุ้มสุดๆวันนี้ผมไหว้พระทำบุญที่วัดภูมิลินกุดีทองตามที่คุณโอ๊ตบอกเมื่อคืนไปเอาน้ำมนต์มาอาบรู้สึกว่าดีจริงโร่งเลยครับ
สุดยอดครับ
พี่โกแก่มันทุกเม็ด
โอ้โหนี่ อ้าว นี่
ยินดีด้วยครับพี่มานะ
อันนี้ปิดตาที่ไหนครับ
องค์นี้ที่ไหนครับ
อันนี้ปิดตาที่ไหนเพื่อนๆ
ปิดตาพ่อเดิมกี่ตังครับ
โอ้โห
วัดทอง อ๋อพิมพ์พ่อเท้า วัดทองพ่อดิ่งบางงัว พ่อดิ่งบางงัว ปู่บุญ พ่อเดิม
เพราะเดิมองค์นี้
พ่อเดิมองค์นู้นครับพี่
พอเดิมองค์นี้ ปิดตาพ่อเดิม นะฮะอันนี้ต้องเก็บไว้บ้าง นี่
ปู่ทอง
อันนี้คือพระปิดตาหลวงปู่ทองวัดราชโยธา
โอ้โห หลวงปู่ทองวัดราชโยธาครับ อ๋อมันพิมพ์ในสมเด็จเลยพี่ ตัวถังเก่าเดิมมากใช่
ดูเนื้อเหมือนวัดห้วยจระเข้เหมือนปู่จันทร์บ้านยางไหม
โอ้โห
นี่ เหมือนวัดห้วยจระเข้เหมือนปู่จันทร์บ้านยางไหม
เนื้อเหมือนปูนาคเลยครับ
กันเนี่ยนะครับ พระปิดตา นี่ หลวงปู่ทองวัดราชโยธา
เหมือนครับเก่ามากพี่คันชิตพันแตง
เอาเดี๋ยวนาทีเดียว ก็รู้ เหรียญปู่ทองวัดราชโยธาเหรียญหลายแสน ปู่ทองวัดราชโยธาคืออาจารย์หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ของหลวงปู่ทองวัดราชโยธาไม่ว่าจะเป็นสมเด็จเขียวเหนียวจริงกลุบึงพญาสุเรนหรืออะไรก็แล้วแต่ ของที่ทันตัวท่านคุณมั่นคงมั่นใจในอานุภาพได้ นะครับ
เปิดแรกมาแล้วครับ 5,000 บาทที่พี่อุมมี่ครับ ท่านเป็นศิษย์น้องสมเด็จโตครับ มาที่ 8,000 บาทแล้ว พบเจอน้อยมากครับปิดตาของท่านที่เป็นเนื้อเมกะพัก
เมกะบัต
มาที่ 10,000 บาทที่พี่เจสันครับ
ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ทองไม่ได้ต่างจากปู่นาคห้วยจระเข้ปู่จันทร์บ้านยาง และนำมินำซ้ำท่านเป็นอาจารย์ปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
มา 11,000 บาทครับที่พี่คันชิตพันแตงครับ อยู่ที่ 11,000 นะครับราคาสุดท้าย มาที่ 13,000 บาทที่พี่เจสันครับ
ไม่ได้ต่างจากปิดตาพ่อทัพวัดทองเลยนะ ไม่ได้ต่างจากปิดตาพ่อทัพวัดอนงเลยเพราะท่านอายุ117ปี ท่านแก่กว่าพ่อทัพวัดอนงอีก
โอ้ว่าแล้วเขาเก่าเนี่ย ในสายเกือบ 20,000 โอ้โห
ไม่มี20,000ยังถูกไปด้วยซ้ำ สำหรับพุทธคุณนะ
อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย ขอปูสุขประภามณฑลองค์เมื่อวานครับได้ครับพี่ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ทำมาลัยทองนะครับ 15,000 บาท
ผมต้องบอกเลยครับว่า ปู่ทองวัดราชโยธาท่านอายุ117ปี ท่านแก่กว่าพ่อทัพวัดอนงแก่กว่าพ่อทัพวัดทองแก่กว่าปู่เอี่ยมวัดหนังครับ
ตอนแรกครับเหมาสบายไปแล้วตัวจริงกระทัดรัดน่าใช้มาก
พี่ทำเก็บแบบนี้ แขวนแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆด้วย เอา อันเนี้ย เอา10,000เดียวพอ
เอา10,000เดียวครับชุดนี้ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 10,000 ครับ ปิด 10,000 ครับพี่สำเริงเพียรผล ปิดนะครับ 10,000 บาท พระเหมาอาจารย์กำไรทุกชุด ปิดตาองค์เดียวก็คุ้มแล้ว
หายากมากเหรียญหลวงพ่อพระแหลม นี่ เหรียญหลวงพ่อพระแหลมพิมพ์หยดน้ำ แบบนี้นะ8 กว่านะ นี่หลังยันนะแบบนี้2 4 8 กว่านะครับ
หายากครับ
1 4เหรียญเป็นหมื่นอะ
ใช่โอ้โหอันนี้น่าใช้ไหม ปี8กว่าใช่ครับพี่
นี่ อีกองค์ ปิดตา นะครับ หลวงพ่ออวงบางวันทอง ปิดตาเนื้อแม่กระพัด
โอ้ลึกจัด
อันดับหนึ่งของแม่กอง
ชุดเหมาทีไรไม่เคยไม่คุ้มจริงๆเกินคุ้มไปเลยครับแบ่งปันตลอดเลยเยี่ยม
แบงค์
ครับ จานนี้
ขอโทษ เรียบร้อย ถ้าพระอวงจะบาง
ป้องมา
อันนี้พระป้องหลุมดิน
ว่าอยู่โอ้โห
เละ
โหใครปิดไปเนี่ย
พอป้องหลุมดินพิมพ์เล็ก ถ้าพระอวงจะบาง
ขอต่อ12,000ครับ พี่กิติทัศน์บอกขอต่อ12,000ครับ
พอป้องหลุมดินเรียบร้อย
เซ็ก โอ้ดวงดี
โอ้ดวงดีของคนที่ปิดเลย
พี่สำเริงเพียรผลได้นะครับรายการนี้10,000 บาท
ขอโอเค3ตัวเลย อยู่ในเลี่ยมนึกว่า
ขอโอเคตามตัวครับ
ไม่ได้ส่องด้วย นี่พ่อป้องหลุมดินพิมพ์เล็กครับ เหรียญพ่อพระแหลม
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วปิดตาพ่อปล้อง
เอา ปู่ใจวัดเสด็จ ซุ้มประตูหลวงปู่ใจวัดเสด็จ นี่ ซุ้มประตูหลวงปู่ใจวัดเสด็จ นี่ครับ
โอ้โหไม่ครับ
เจอแต่เก๋
ใช่
ปู่ใจวัดเสด็จแท้ๆดูยังไง จะไปยากอะไรอะ เนื้อเมกะพัดนี่ เห็นไหม
ว้าวว้าวว้าว
ความเก่าก็ต้องเหมือนพ่อป้องหลุมดินเหมือนปู่จันทร์บ้านยางนั่นแหละ
ราคาครับ
ซุ้มประตูหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนื้อเมกะพัด
เท่าไหร่ครับพี่
ผมพิมพ์คำว่าเริ่มไปแล้ว
แรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 6,000 บาทเวลาเดินแล้วนะครับกี่นาทีครับพี่
นาทีเดียว
นาทีเดียวด้วย
นี่วัน
มาที่ 6,000 บาทครับเปิดแรกมาที่ 8,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ ซุ้มประตูหลวงปู่ใจวัดเสด็จ เนื้อเมกะพัดหลวงปู่ใจวัดเสด็จ โอ้โห เต็มเต็มฟอร์มสวยๆ 20,000 กว่า ไม่ค่อยเจอหรอกครับ เพราะหลวงปู่ใจเนี่ยเมกะพัดของท่านอะไรก็แพงพิมพ์ไหนก็แพง
มาที่ 9,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ยิ่งนาคปกนี่เบญจภาคีของประเทศเลยครับ
มา 10,000 บาทแล้ว
ปู่ใจมือหนึ่งที่ถูกกับพ่อเนื่องอีก
โอ้ถูกกว่าคนนี้จริงพี่ อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เนื้อเมฆพัด ของเมืองแม่กอง นะครับปู่ใจวัดเสด็จนะครับแพงที่สุด ถ้าเป็นพิมพ์ปิดตาต้องพระอวงแต่ปู่ใจไม่ปรากฏว่ามีปิดตา
1 ใน 5 เบญจภาคียอดนิยมครับ
นี่ครับ
อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ซุ้มประตูพิมพ์นี้แหละที่พ่อหยอดถอดพิมพ์เอามาสร้างทองเหลืองแล้วมีอิทธิฤทธิ์โด่งดัง original เนี่ยคือซุ้มประตูปู่ใจซึ่งเป็นอาจารย์พ่อยอด
มา 10,200 ในกลุ่มขายกัน 15,000 ถึง 20,000 ครับ
ยังมีให้เห็นในกลุ่มอีกเหรอถามจริง
ตัวจริงเสียงจริงใช่ครับพี่
ผมบอกเลยพิมพ์ซุ้มประตูเนี่ย แพงเพราะว่าของพ่อยอดอะทำซุ้มประตูเหมือนปู่ใจก็โด่งดัง
ปิดที่พี่คณาทิพย์นะครับ 10,500 บาท
โอ้โห ต้องกล่าวว่าดีใจด้วย บางคนอ่ะดูไลฟ์อยู่ยังไม่รู้ว่าพระหลวงปู่ใจอ่ะพิมพ์ซุ้มประตูเนี่ยเป็นพิมพ์ยอดนิยม แทบจะลองพระนาคปก ซุ้มประตูปู่ใจเนี่ย นะถูกการันตีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย หลวงพ่อยอดซึ่งถอดพิมพ์ของปู่ใจมาที่ปู่ใจเป็นอาจารย์ก็ยังแสดงนะอานุภาพ ที่เขาไล่ยิงกันแล้วยิงไม่ออกอ่ะที่ใต้สะพานราชบุรีครับ โอ่งนี้10,000 กว่าบาท แม่ ผมบอกเลยครับว่า ประภามณฑลรัศมีปู่ศุของค์นี้ น่าจะเป็นองค์ที่สวย และเข้าใจง่ายมากๆของประเทศไทย ของวงการ ถามว่าองค์เนี้ย ทำไมผมจึงบอกว่า นะฮะ สวย ดูความคมชัดของบัว พระหนึ่งองค์อ่ะ ที่จะเทออกมาแล้วได้บัวเด้งทะลุทิ่มตาแบบเนี้ย ไม่ง่าย ไม่ง่าย นะครับเอาว่าคุณไปเปิดดูปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่านะ คุณจะไม่เจอองค์ที่บัวเด้งๆแบบนี้หรอกครับ
ชิ้นแก้เงินดูง่ายมากพี่อาริยะ
นะฮะ พระเต็มฟอร์มสวยมีเสน่ห์เพราะ เท้าสองข้างติดชัดด้วย องค์เนี้ยเป็นองค์ที่เท ได้สวย เพราะอะไรเทติดยันเท้าอะครับเท้าสองฝั่ง บัวนี่เด้ง เผลอๆสังคติติดด้วย สังคติติดชัดด้วย
ปิดปู่ศุข 60,000 รักอาจารย์สุดๆพี่ป้อม number 9
พิสูจน์ความรักของพี่ด้วย ตัวเลขเท่านี้น่าจะไม่ได้
ได้เว้ย แบบนี้ 300,000 up ครับ
ก็เอาว่า เราก็เห็นหลวงปู่ศุขกันมาเยอะ ราคาที่ซื้อขายกันก็เห็นกันมาแยะ ลื่นๆก็ยังต้องว่ากันหลักแสน สวยๆชัดๆก็ว่ากันหลายหลายแสน แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ประภามณฑลรัศมีพิมพ์ยอดนิยมที่สุด
ตะกั่วที่แพงที่สุดในประเทศไทย
ต้องบอกว่าพิมพ์ประภามณฑลรัศมีเรียกว่าเกินฝัน ที่ใครๆคิดว่านะปัจจุบันจะได้เห็นของสวยเพราะสวยๆเนี่ย นักสะสมยุค ที่เขามีโอกาสยุคแรกเนี่ยเขาเก็บไปจนหมดแล้ว
ใช่ ราคาใส่มือครับได้ครับพี่เดี๋ยว
ก็ถ้าผมจะเล่นผมก็ต้องเขียนราคาใส่มือแล้วครับ
300,000ยังถูกครับบัวเด้งเด้ง
ไม่มีราคากลางหรอกครับสำหรับคำว่าพระสวย เนี่ยฮะ โอ้โห เอา เพื่อ ความสุขของแฟนเพจและรับปากไว้แล้ว
ขอเชียร์พี่ทำอะไรทองครับ
พระยอดนิยมนะครับ คุณเก็บพระแท้เก็บพระยอดนิยม เหมือนซื้อที่แปลงหนึ่งเก็บไว้ แต่พระเครื่องดีกว่าสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพราะว่า ประดับบารมีได้ ใช้พุทธคุณคุ้มครองตัวได้ เวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนมือไม่ต้องเสียเวลาไปทำปักหมุดตางวัดเสียภาษีอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องหักโอน และที่สำคัญประดับบารมีและใช้เข้าสังคมได้
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินเปิดแรก 50,000 บาทที่พี่สุทินมนรัตนะครับ มาที่ 80,000 บาทแล้ว มาที่ 120,000 บาทที่พี่แอปเปิลมิเชลครับสวัสดีพี่แอปเปิลมิเชลด้วยนะครับ 120,000 บาทสวัสดีพี่นิติพัฒน์มา 100,000 ไม่ทันพี่ทำอะไรทองมา 100,000 ไม่ทันนะครับมา 150,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 150,000 บาทนะครับที่พี่นิธิพัฒน์นะครับ
พระเครื่องแบบนี้ไม่มีใครไม่รู้ราคาครับ
มาที่ 160,000 บาทที่พี่ทำอะไรทองครับ สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาครับ 300,000 ยังไม่แพงเลยสภาพนี้
สภาพนี้คือถ้าเป็นประภามณฑลรัศมีนะแล้วที่แบบติดชัดแบบเห็นเท้าสองข้างเห็นบัวเด้งแทบจะเห็นตาเห็นจมูก แบบเนี้ย แสนกว่าบาทพร้อมตลับหนึ่งใบเนี่ยนะ ยังถูกกว่าเหรียญปูทิมเลยยังถูกกว่าเหรียญหนุมานพ่อกลวยเลย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับ ยิ่งมองยิ่งดูง่าย ยิงกันมันแน่นอนเชียร์พี่ทำครับ สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาพี่ติงบอกสวยมาก
ตลับหนึ่งใบ
มา 179,000 ที่พี่พงษ์ครับ อยู่ที่พี่พงษ์นะครับ 179,000 บาท เฮ้ยเขาใส่ราคามาพี่ 17,900
โอ้โห
ผ่านเรื่องเจ้าของ
เรียบร้อยแล้วพระเลือกเจ้าของแล้ว
ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ต้องให้ดู VR
ช็อต feel แล้ว
พี่พงษ์ก็ใส่ราคามาผิดจริงๆ
เหตุการณ์แบบนี้ เราเรียกว่า
ช็อตฟรี
พระเลือกเจ้าของช็อต feel แน่
หาเรียกเจ้าของ
เฮ้ย พี่ทำ พี่ผงไม่เคยใส่เลขศูนย์หาย เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
สุดยอดทั้งสองท่านครับยินดีด้วยพี่ผงหัวเราะฮ่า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 
จริงพี่ผงไม่เคยกดศูนย์หายนะ
ใช่
โอ้ขอโอเคโอเคโอเค3ตัว องค์นี้คือองค์ที่ต้องบอกครับว่า ไม่รู้ว่าอีก10 ปีจะเจอประภามณฑลรัศมี ที่สวยเท่าองค์นี้หรือเปล่า บัว ขาเท้า นี่ ขึ้นกล้องมากอ่ะไม่ต้องส่องกล้องอ่ะขนาดว่าเหมาะวางเฉยๆยังขึ้นกล้องขนาดนี้ พอแล้ว ขอโอเคโอเคโอเคจากพี่ทำ3ตัว ครับพี่ทำ อ่ะ